ให้คิดตามความเป็นจริงว่าการเกิดในโลกมนุษย์มันเต็มไปด้วยความทุกข์ทุกจากความเกิดทุกจากความแก่ทุกจากความป่วยทุกจากความหิวกระหายทุกจากการัดพรากจากของรักของชอบใจทุกจากความตายเข้ามาถึงทั้งหมดที่มันทุกข์ถ้าเรายังเกิดเป็นมนุษย์อยู่เพียงใดก็ต้องทุกข์เพียงนั้นให้คนทุกข์ ถ้าเราไปเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้าหรือพรหมก็มีความสุขทุกคราวไม่ใช่ามาหมดหมดวาสนาว่ารามีกลับมาทุกข์ใหม่ทุกขาทุกคนตั้งใจคิดว่าการเกิดคราวนี้เป็นการเกิดครั้งสุดท้ายคือการตายคราวนี้ก็ตายครั้งสุดท้ายไม่ตายต่อไปอีกท้ายคือเราไปพระนิพพาน